สามปึ้ง อ่าต่อไปนี้เราจะต้องมาโรยไอ้เนี่ยนะ ผักขึ้นช่ายนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาความหอมเพิ่มความหอมของผักขึ้นช่าย สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนู ปลานะคะเมื่อเช้าวันนี้ได้ปลาจาระเม็ด คิดว่าจะมานึ่งบ๊วยนะคะแต่วันนี้เมนูนี้เรามานะคะมาฉลอง เมนูสามแสนซับนะ
โอ้สามแสนซับแล้วเหรอ
คะ เอ อจี้เพ็กดีใจมากๆขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะคะที่ให้กำลังใจจี้เพ็กช่วยกันมามา มาติดตามอยู่ใน
ติดตาม
YouTube ของจี้เพ็กจี้เพ็กขอขอบพระคุณมากทุกท่านนะคะให้กำลังใจจี้เพ็กจี้เพ็กดีใจมากๆเราได้สามแสนซับแล้วชัยโย จี้เพ็กดีใจจริงๆ
<laughs> มีใจโยด้วย
ดีใจ ดีใจมากนะคะเอ่อก็ขอให้เอ่อแฟนคลับทุกท่านนะคะติดตามคลิปของจี้เพ็กกันให้ ไปเรื่อยๆนะคะ
จี้เพ็กจะมีดีๆ อะไรดีๆ มานำเสนอเรื่อยๆนะ
เออจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมทางบ้านในแฟนคลับทุกคนนะคะ ได้ติดตามคลิปของจี้เพ็กอยากกินอะไรอะไรก็จี้เพ็กพยายามหาวัตถุดิบ ที่เราได้มาประกอบกับเรื่องอาหารของเราที่อร่อยๆนะ มาส่งให้แฟนคลับก็ได้ชิมริมรสกันบ้างว่าของภูเก็ต มีอะไรดีๆที่อร่อยๆนะคะเนี่ยคนหนุ่มก็ขายอยู่ทุกวันนี้นะคะสั่งได้เลยแต่วันนี้เราจะมาทำเนี่ยง่ายๆนะคะมีเครื่องปรุงมีปลาจาระ
ชื่อชื่อเมนูอะไรนะ
ปลาจาระเม็ดนึ่งบ๊วยค่ะ
จระเม็ดนึ่งบ๊วย
อ่ามีส่วนผสมก็มีหมูติดมันหน่อยนึงหมูแดงนิดนึงบ๊วยแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดนึงมีขิงมีกระเทียมสับมีเห็ดหอมแล้วก็เนี่ยผัดขึ้นช่ายไว้โรยหน้าเดี๋ยวเราไปที่ครัวร้อนกันนะไปปรุงที่หน้าครัวร้อน
อันนี้จระเม็ดทำไมมันตัวเล็กช่วงนี้
วันนี้วันนี้ตัวเล็กป่านนี้ไม่ค่อยมีตัวใหญ่สองตัวนี้เมื่อเช้าซื้อได้เจ็ดสิบบาทเอง มันไม่มีนี่คัดกรองเนี่ยยังได้ตัวแค่นี้มาโอเคเราไปครัวร้อนกันนะคะตามมาเลยเดี๋ยวไปปรุงหน้าเตาครัวร้อนนะคะตามมาค่ะ หมูติดมันนิดนึงนะใส่กระทะให้มันออกมันหน่อยก่อน ให้มันหอมๆนะคะ ที่เรามาลงกระทะอย่างนี้ให้มันหอม ลองดิบๆก็ได้นะสูตรนั้นก็ไม่มีความดิบแบบมันนิด แต่เราอยากจะกินให้มัน มันหอมค่ะ บางคนก็ก็จัดหน้าอย่างนี้นะของสดๆอย่างนี้โรยหน้าแล้วก็นึ่งเลยก็ได้ แต่ของจี้เพ็กนะวันนี้กรณีพิเศษหน่อยเครื่องพวกนี้เราจะต้อง รวนกับน้ำมันให้มันหอมให้มันมีกลิ่นสักนิดก่อนนะตอนมันโรยหน้าปลาแล้วมันนึ่งแล้วมันยิ่ง อร่อยมากกว่าที่เราใส่ดิบๆสดๆอย่างเนี้ย โอ้นี่มานะคะ
เอามาลองข้างล่างเหรอ
อ่าลองมันลงไว้ข้างก้นนี่ก่อน มันของเราก็ต้องตั้งให้มันแตกมันนิดจะมีความมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วหมูนี่มาผัด ขิงหรือนี่ใส่ไปหมดผัดก่อน ขิงกระเทียม ให้มันหอมๆของเรานะ ผัดด้วยน้ำมันให้มันหอมก่อน เดี๋ยวซีอิ๊วขาวนิดนึง มันมีรสชาติหน่อย อ่า อันนี้ก่อนนะคะได้แล้วนะคะ
อ๋อผัดแล้วมาลงที่หน้าเลยใช่ไหม
อืมมันจะหอมมันอร่อยด้วย นี่อันนี้ก็มีน้ำแล้วนะคะเนี่ยใส่น้ำ เตรียมจะนึ่ง นะคะ บีบให้มันแตกๆหน่อย หยดน้ำตาลทรายนิดนึง ใส่ซอสเนี่ย
น้ำมันงา
เนี่ยทำง่ายๆน้ำมันงานิดนึง
น้ำมันงายี่ห้อนี้ดีนะ
กาเด็กในพานนี่แหละไอ้นี่ของแท้อร่อย
เป็นของนอกนะ
อืม มันจะอร่อย น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวนี้ปลามันออกมาอีก น่าจะหย่อนไปในรังซึ่ง เนี่ย ดึงไว้เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูมันออกน้ำปุ๊บเราชิมดูถ้าชิมแล้วมันยังไม่เค็มต่อเราค่อยเติมซอสปรุงรสไปอีกซีอิ๊วขาวอีกนิดนึงอันนี้เราทำพอนั่นไปก่อนนะคะปิดไว้ก่อนแล้วก็นึ่ง สามปึ้ง ต่อไปนี้เราจะต้องมาโรยไอ้นี่นะ ผักขึ้นช่ายนิดๆหน่อยๆนะคะ เอาความหอมเพิ่มความหอมจากผักขึ้นช่ายหน่อย พริกไทยนะคะ ไทยป่น
ใจขาวนะ
พริกไทยขาว อืมแล้วก็ปิดไว้สักหนึ่งนาที พอให้ผักมันสลดนิด หนึ่งสองสามปุ้มโอ้ได้แล้วผักสลดที่ปิดแก๊ส นะพี่ก็จะทำการชิมน้ำมันหน่อย แต่รู้สึกว่าคงจะพอดีแหละนะ อืมสุดยอดเลย
ขาดใช่ไหม
อืม
ไม่ขาดอะไรนะ
ไม่ขาดเป๊ะเลยกะได้พอดี อืม ตามมาดู เสร็จแล้วนะคะ อ่าจาระเม็ดนึ่งบ๊วย กลายเป็นคุณฉลองสามแสนซับมาแล้วนะคะอ่าตอนนี้จี้เพ็กจะทำการชิมก่อน อืม น้ำมันอร่อยมากน้ำมันให้ได้สามรสนะออกน้ำบ๊วยนะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะสามรสเลยเนี่ย อืม อืมเปรี้ยวหวานเค็มหวานนิดนึงนะเปรี้ยวนำหน้านิดนึงเปรี้ยวกับเค็มโอ้ยอร่อยมาก มันจะไม่เลี่ยน
เปรี้ยวจากบ๊วยใช่ไหม
เปรี้ยวเด็ดบ๊วยปลานี่สองตัวครึ่งกิโล จระเม็ดไซส์นี้นะไม่ได้ขึ้นเหลาขึ้นร้านหรอกจระเม็ดเท่านี้ ลงชาวบ้านเพราะว่าสี่ตัวโลก็ไปขายตามร้านก็บอกมันคิดยาก
อันนี้ปลาแพงแต่ว่าเราซื้อไซส์เล็กหน่อยมันก็ถูกนะ
เราซื้อไซส์เล็กนี่เจ้าเจ็ดสิบบาทของตัวนี้
ก็กินได้เหมือนกันนะ
ก็หรูแล้วเหมือนกันนะคะอร่อยเหมือนกันเนี่ยกินแล้วเยี่ยมเหมือนกันถูกด้วย มาเช้านี่มาซื้อมาครึ่งกิโลนี่เจ็ดสิบบาท มันเหลือไซส์เล็กแต่ถ้าไซส์สองตัวโลไม่ค่อยเหลือเขาเอาไปภัตตาคารไปร้านอาหารหมดมันก็ไปทำขาย อืมอร่อยสดดีด้วยปลา กำลังดีกำลังดีอร่อยมาก อืม มันอร่อยด้วยบ๊วยด้วยนะเนี่ยบ๊วย นึ่งจะทำให้อร่อยมาก ทำให้เพิ่มรสชาติปลาขึ้นตั้งเยอะ ไม่แพงนะลงทุนไปไม่กี่ตังค์เองเจ็ดสิบบาทเจ็ดแปดสิบบาทไม่ถึงร้อยบาทเนี่ยทั้งขิงทั้งอะไรใส่หมูนิดนึง ก็ไม่เยอะนะ ถ้าเรากลัวจะว่ามันเลี่ยนหน่อยนะเราก็เนี่ยทำพริกพริกใส่มะนาวแล้วก็น้ำน้ำปลานิดนึง แต่กินกับพริกสักนิดเนี่ยเออเนี่ยนะ ถ้าอย่างนี้เราอย่าใส่เผื่อลูกหลานตัวเล็กๆจะได้กินกันด้วย กินดีกินดี อืม เยี่ยมอร่อยจริงๆไม่ยากนะคลิปนี้ทำทำทำง่าย ทำกินเองได้สบายๆนะคะ ดูตามสูตรของจี้เพ็กเนี่ย ไปนึ่งไปทำกินกัน ไม่ต้องไปซื้อเขา ไปนั่งตามร้านก็แพงสั่งมานะเป็นร้อยๆเนี่ยเราทำกินเองลงทุนไม่ถึงร้อยบาทประมาณร้อยบาท คิดว่าประมาณสักร้อยบาทปลาเจ็ดสิบหมูนิดหน่อยรวมมาสามสิบไปหนึ่งร้อยบาท เยี่ยม อย่างนี้ก็หรูแล้ว ทำง่ายๆแบบนี้ก็หรูแล้วกินได้แล้วนะเด็กๆนะคะชอบไปอย่าลืมนะคะช่วยกันกดติดตามให้จี้เพ็กด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อืมแล้วไปที่ช่อง Facebook ของจี้เพ็กด้วยก็ช่วยไปกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วข้อสำคัญก็อย่าลืมน้ำชุบคั่วของจี้เพ็กน้ำชุบคั่วอร่อย สุดยอดอาหารพื้นเมืองภูเก็ตน้ำชุบคั่วภูเก็ต แล้วก็โกหนุ่มแกก็ขายเนี่ยทุกอย่าง มีทั้งกะปิกะปิแข็งแกอร่อยมากน้ำจิ้มสามรสของร้านยันแสงซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวนะน้ำตาล
ตาลดอกมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อน้ำหอมเครื่องแกงเครื่องแกงพริกสดนะคะ เนี่ย เครื่องแกงเขียวหวานอืมซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวจันแสงเนี่ยถ้าใครสะดวกสั่งจันแสงก็ได้ถ้าใครจะหาความสะดวกที่ว่าขี้เกียจไปสั่งก็ให้โกหนุ่มเด็บๆลงไปในของที่สั่งซื้อมากระพงกะปิน้ำชุบคั่วอะไรเนี่ย สั่งให้โกหนุ่มแดงๆลงไปได้ในลังนะคะโกหนุ่มก็ บริการให้เต็มที่นะคะอันนี้ของจี้เพ็กก็อร่อยนะคะกินแล้วติดใจเนี่ยจี้เพ็กกับเคี่ยวมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่เอาทานน้อยๆเนี่ยกากหมูไร้มัน กินอร่อยมากอันนี้เป็นเครื่องอะไรหนุ่มนี่
เครื่องแกงกะทิเครื่องแกงเขียวหวาน
เออเครื่องแกงกะทิ
แล้วก็คั่วกลิ้งนะที่ขายดีๆนะอันนี้
มีหมด อืม ขายดีมาก
แล้วก็มีกะปิอันนี้ขายดีมาก นะครับ
กะปิน้ำพริกงูอร่อยชื่นใจ
กะปิทำได้ทั้งสามอย่างเลย ต้มผัดแกงทอด
ผัด อ่าได้ก๊อบ อย่าลืมนะคะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
แฟนคลับจี้เพ็กขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย